เนี่ยมันก็ธงเขาแล้วนี่ น่ะ บ้านเขา เนี่ยบ้านเขาเนี่ย ใช่ไหมเออประเทศเขาเลยนี่ นี่แหละชายแดน นี่อันนี้ก็บ้านเขาแล้วนี่ <laughs> นี่ก็บ้านเขาประเทศเขา โอ้เพิ่งเห็น ลืมดูข้างล่างโอ้มันสูงมากเลยนะ โบ๊ะไปดอก <laughs> โบ๊ะไปดอกหนึ่ง โคตรชันน่ะ
สวัสดีครับผมมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องภาพทรงจำของฉันนะครับผม ก็ ก่อนหน้านี้เนาะก็เรามาพัก ที่อีต่องปีล็อกนะครับผมเนาะตื่นเช้าขึ้นมาก็เดินทางไปดูบริเวณชายแดนนะครับผมดูบรรยากาศเนาะแต่ว่าก็เก็บภาพบรรยากาศมาได้ประมาณนี้นะครับผมหลังจากนี้เราก็จะลงอีต่องปีล็อกกันนะครับผมเดี๋ยวไปต่อกันที่สังขละบุรีนะครับ ก็บรรยากาศก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับผมเปียกกันตั้งแต่เช้ามืดเลยนะครับผมก็
มันก็ มันตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะ
รอดูกันต่อไปเนาะว่าจะอากาศ
มันก็ประมาณตั้งแต่สมัยไหนแล้ว
ดีแบบนี้ไปถึงตอนไหนหรือว่าจะมีแดดมีอะไรบ้างไหมนะครับผม
บันไดขึ้นไปพม่า
ก็ต่อไปก็จะลงเขากันนะครับผม
พม่าไทยมันมีอยู่แล้วแหละสมัย คล้ายๆหมู่บ้านมีตรงไหนด้วยเหรอเขากลางเต็นท์ ตรงนี้ห้ามกางเต็นท์แล้วก็ไปกางเต็นท์
บ๊ายบายประตูไม้นะครับผมประตูอีตองปิล็อกนะครับผมลงมาแล้วนะครับที่หมู่บ้านเนาะ
มีรถ
บรรยากาศก็นี่แหละครับผมเย็นสบายนะครับผมนี่แหละ
เขาให้เข้านี่ใช่ไหมเขาให้เข้านี่
เราก็จะออกจากหมู่บ้านแล้วเนาะ
เขาให้เข้าฝั่งนี้
ตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่จอดรถยนต์นะครับผม จอดไว้บริเวณนี้นะแล้วก็เดินเข้าไปหาที่พักเนาะในส่วนรถจักรยานยนต์ถ้าโชคดีก็
เขาไม่ให้
ขอจอดตามที่พักนะครับข้างในหมู่บ้านได้นะครับผมเมื่อคืนก็พากันแทรกเข้าไปจอดในหมู่บ้านนะครับผมก็เป็นห่วงรถอยู่เดินไกลด้วยนะ <laughs> นี่นะครับก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเรานะครับในการ
ถามว่าแค่นี้นะ คือบรรยากาศมันก็ดี
เอามอเตอร์ไซค์มาจักรยานยนต์มานะครับผม
ป้าออกเกือบ
ส่วนรถยนต์ก็จะจอด
5 โมง
เรียงรายกันประมาณนี้นะนี่ก็มากันแต่เช้าเลยนะ โอเคเดี๋ยวลงไปแล้วนะจ๊ะ ในช่วงที่เรากำลังเดินทางกลับนะครับผมก็ก่อนหน้านั้นเนาะก็คือหมอกมันหนานะครับผมก็เลยคุยกันว่าจะ ไม่ได้ขึ้นไปดูเนินช้างศึกนะครับผมเก็บไว้เที่ยวรอบหน้านะครับผม โอเค บ๊ายบายกับป้ายซะหน่อยนะครับผมเดี๋ยวไม่มี อะไรเที่ยวนะ ในส่วนนี้นะครับขอบันทึกภาพเร่งความเร็วหน่อยนะครับผม สำหรับบางคนที่เวียนหัวหรือว่ามีอาการมึนขณะดูนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับผม ก็เพราะว่าอยากให้เห็นบรรยากาศนะครับผมในการเดินทางนะครับขึ้นลงเขาเนาะอีต่องปีล็อกนี่แหละว่าการเดินทางนะมีความยากลำบากขนาดไหนนะครับผม ในส่วนนี้นะครับก็คือกลับมาบริเวณจุดชมวิวนะครับผมก็ กลับมาจอดพักเนาะดูบรรยากาศดูวิวอีกนะครับผมพอลงมาแล้วเนาะฟ้าก็คือเปิดแล้วนะครับผมช่วงที่อยู่ข้างบนก็คือ ฟ้าปิดเนาะเมฆหมอกหนามากนะครับผมก็เลยนั่นแหละไม่ได้ขึ้นไปดูนะครับผมบริเวณเนินช้างศึกนะครับผมก็แวะชมวิวถ่ายภาพกันนะครับ ในที่สุดครับผมเราก็ลงมาจากอีต่องปิล็อกแล้วนะครับผมก็ ลงมาถึงป้ายเขียวเรียบร้อยนะครับผมก็ ถึงประมาณเที่ยงเนาะนี่แหละก็คุยกันว่าจะหาอะไรทานนะครับผมแล้ว
ถ่ายไหมเนี่ย
ก็จะแวะ เข้าไปดูนะครับผมเขื่อนวชิราลงกรณ์ซะหน่อยเนาะ
จะถ่ายอีกไหม ถ่ายอีกปะ
บริเวณที่ตั้งของเขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับผมก็จะอยู่ใกล้ๆกับป้ายเขียวนะครับอีต่องปิล็อกเนาะก่อนที่เราจะขึ้นไปนะครับผมพอเราผ่านป้ายเขียว อีต่องปิล็อกนะครับผมขึ้นไปเนาะมันก็จะเป็นทางเรียบนะครับผมซึ่งเราก็จะเลาะ
เข้าไงอ่ะ
ตามริมเขื่อนไปนะครับผมก่อนที่เราจะขึ้นเขาไปอีกทีหนึ่งนะครับผมก็อันนี้เข้ามาดูเขื่อนนะครับผมเราก็จะไปดูริมเขื่อนสันเขื่อนนะครับผมว่าบรรยากาศจะสวยงามขนาดไหนนะครับ
เข้าได้เลยใช่ไหมนี่ เข้าได้ใช่ไหม
ในระหว่างนั้นเองนะครับผมก็ไม่รู้ใครมาเกาะไหล่เราตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับผม น้องตามมาตั้งแต่ตอนไหนนะครับผมก็ไม่ทราบแน่ชัดนะแต่ว่าเกาะแน่นมากนะครับผมเกาะมาสักพักแล้วนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยไปปล่อยน้องข้างบน
มันบินไม่ได้หรอก ทำไมมันไม่ดีดวะ มันมาจากไหนไม่รู้ มันบ่ดีดอีหลีเดะ มันบ่มีปีก ปล่อยน้องลงไป เฮ้ย
ก่อนไปก็ไม่ลืมที่จะเก็บภาพบรรยากาศนะครับผมแล้วก็เสพบรรยากาศของความสุขแล้วก็ธรรมชาตินะจ๊ะ
ถ้าไม่หากินแถวนี้ไม่มีแล้วดิ
เห็นร้านที่ว่าอันนั้นปะ
ตรงไหน
ไอ้ส้มตำอาหารอีสานนั่นเนี่ย
ตรงไหนนะ
เป็นในป้ายเหลืองๆน่ะ เลยวงเวียนขึ้นไป
ข้างนั่นน่ะ ข้างไหน มึงอยากกินร้านไหนอะกูก็ไม่รู้กูจะเลือกอะไร กูเลยจอดว่า ถ้าเลยนี่มันไม่มีแล้วอ่ะ ก็สิกินนี่ <laughs> หรือมึงอยากกินร้านนั้น
ง่าย
เออ
ความท้าทายในการไปเที่ยวต่างที่นะครับผมก็คือ
เขาสั่นก็เลยเขาว่าเคยกินจักเทีย ไปซื้อ 5ดาวมาก็ได้ตัว
การสุ่มหาร้านอาหารนะครับผม ก็ต้องลองดูนะครับว่าจะเจอร้านที่อร่อยถูกปากเราหรือเปล่านะครับผม
ร้านเดียวกัน
ก็ขอตัวพักรับประทานอาหารสักครู่นะครับผมก่อนออกเดินทางต่อ
หรือร้านเดียวกัน
หลังจากรับประทานอาหารเสร็จนะครับผมก็กลับมาที่ปั๊มเดิมเนาะเติมเสบียงเติมน้ำมันอะไรให้พร้อมนะครับผมเพื่อที่จะเดินทางต่อไปยังสังขละบุรีนะครับผม ก็สังขละบุรีเราก็จะเลี้ยวขวาเส้นนี้นะครับผมแล้วก็จะ ยิงยาวนะครับผมตามทางเลยนะครับผมก็เดินทางตาม GPS นะครับผม ก็เช่นเดิมนะครับผมขอเร่งความเร็วคลิปบรรยากาศนะครับผมก็ ให้ดูบรรยากาศคร่าวๆนะครับผม ในส่วนของสังขละบุรีเนี่ยก็จะเป็นทางเดินแค่2เลนนะครับผมก็ ระหว่างที่ผมเดินทางเนาะก็มีรถบรรทุกสัญจรนะครับผมก็ ทำให้มีการเดินทางที่ค่อนข้างล่าช้านะครับผมในบางช่วงนะครับผมก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับผมในการเดินทางนะครับ ระหว่างทางนะครับผมในการเดินทางมาสังขละบุรีนะครับผมก็จะมีจุดพักจุดแวะ มีสถานที่ท่องเที่ยวนะครับผมมากมายนะครับผมสองข้างทางนะครับผมก็แต่เอาเป็นว่าเราไม่ได้แวะกันทั้งหมดนะครับผมก็คือ ตั้งใจจะยิงยาวไปที่สังขละบุรีเลยนะครับผม ในการเดินทางมายังสังขละบุรีนะครับผมก็จะมีเส้นที่ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับผม ก็คือเส้นนี้นะครับผมช่วงที่ขึ้นเนินมานะครับผมแล้วก็จะเป็นทาง ลงเขานะครับผมเป็นทางลงเขาที่ค่อนข้างยาวนะครับผม ประมาณน่าจะเป็นกิโลได้นะครับผม ในส่วนของรถเกียร์ออโต้ก็ต้องเบรกเป็นระยะระยะนะครับผมก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับผมแล้วก็ในส่วนของถนนเนาะก็จะมีเป็นคลื่นแล้วก็เป็นพื้นที่มัน ผุกร่อนนะครับผมประมาณนี้เนาะ ก็ค่อยๆขี่ค่อยๆขับนะครับผม ก็เป็นทางดิ่งลงเลยนะครับผมนี่แหละประมาณนี้เนาะ ก็ต้องใช้ สติแล้วก็ ค่อนข้าง ประมาทกับมันไม่ได้นะครับผม คือถ้าตามในคลิปนะครับก็อาจจะดูไม่ชันเนาะแต่ว่า ถ้าของจริงนี้ก็เป็นทางค่อนข้างชันนะครับผมแล้วก็ยาวไม่พอนะครับ เป็นทางโค้งด้วยเนาะนี่แหละก็ ตั้งแต่ที่พูดมาตอนแรกเนาะก็ยัง ลงไม่หยุดเลยนะครับผม ก็ลง เรื่อยๆนะครับประมาณนี้เนาะ ก็ตัดมาบริเวณนี้เลยนะครับผมนี่ครับตรงข้ามกับสะพานเนาะก็หันไปแล้วก็จะพบกับสะพานไม้นะครับของเราเนาะนี่แหละเราก็ขี่เข้ามาอีกฟากหนึ่งนะครับผมเพื่อที่จะมาดูสะพานไม้นะครับผมระหว่างทางก็มีสาวมาจีบเพื่อนด้วยนะครับผมนี่ตามไม่เลิกเลยนะครับผมโอ้โหเสน่ห์แรงไปไหน <laughs> จีบไม่หยุดเลยนะครับผมตั้งแต่ขี่รถเข้ามาเนาะก็เอาเป็นว่ามาดูบรรยากาศของสะพานกันก่อนนะครับผม
สะพานหม้อ
ในส่วนของด้านหน้าสะพานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมมีการกั้นไม้ไว้เนาะก็ขอแวะจอดเข้าไปดูสะพานกันก่อนนะครับผมแล้วก็ไม่ลืมที่จะถ่ายภาพกันนะครับผมเก็บบรรยากาศนะแล้วก็ ขอเดินเล่นชมวิวสักครู่นะครับ
ไปจ้า นี่ละขี่มาตั้งไกลมาเห็นซ้ำนี่ละนี่ เป็นโตสิเลยนี่เบิ่งกันน่ะ ฮะ ตอนเช้าแล้วเนาะโอ้ยเบิ่งเวลาเนี่ย เขาสิมาสิเลยยามว้ายแต่ยานแท้เบิ่ง ไม้มันแข็งแรงมันนี่มันจักปีแล้วนี่
ไม้โดนน้ำกัด
โว้ย ก็สิย่างได้อยู่ตัว นี่ล่ะเป็นจังซี่ล่ะนี่สะพานน่ะสะพานมอญนี่ ถ้ามีละไม้นี่ ขี่มาจากนู้นนี่ เบิ่งข้างหลังมันก็ตะยานอยู่เด้ แต่ว่าข้างเทิงนี่งามขนาดเลยแล้วก็พอเบิ่งอยู่หรอวะ สิเลย ทางมุนบ่ นั่นบ่ มีถนนอยู่แต่ว่าอันสิเลยนี้ ตรงนี้ไหม น้ำลึกจังเลย เขาไปเบิ่งอันนั้นอยู่สิเหรอ วัดใต้น้ำไหม อยู่ทางสิเหรอ เออท้ายสามีละ ยางจนสุดเมียพูดน่ะ เอา พูดน่ะแต่อยู่เด้ข้างล่างไหม แต่ว่าห่วงกระเป๋าอะ ได้พักข้างถึงพูดละ โอ้ยมีหานพร้อมปะ โอ้ยเว้าอย่างนี้
หลังจากเรากลับจากช่วงเย็นนะครับผมก็ไปหาที่พักเนาะพอได้ที่พักก็มาชมบรรยากาศในช่วงกลางคืนนะครับผมก็จะมีไฟติดไว้นะครับประมาณนี้เนาะก็มีความสวยงามนะครับผมก็ได้เห็นบรรยากาศช่วงกลางคืนนะครับผมประมาณนี้เนาะโดยความยาวของสะพานมอญนะครับผมก็จะมีความยาวประมาณ800เมตรเนาะในส่วนของประวัตินี่ก็เหมือนสร้างขึ้นประมาณปี 2530 นะครับผมโดยเป็นสะพานที่ชาวมอญนะครับสร้างเพื่อเดินทางนะครับข้ามมาสังขละบุรีนะครับผมโดยมีอีกชื่อหนึ่งนะครับก็คือสะพานอุตตมานุสรณ์นะครับผมโดยสะพานนะครับก็เคยมีประวัติการพังมาเนาะหลายครั้งแล้วเนาะชาวบ้านก็ช่วยกันบูรณะแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่นะครับผมแล้วก็มีการยึดให้มีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับผมจนกลายเป็นสะพานในทุกวันนี้เนาะโดยเป็นเอกลักษณ์และเสน่ห์นะครับให้ผู้คนมาเที่ยวกันนะครับ